สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ความสัมพันธ์ที่พระเจ้าเริ่มต้นให้กับเราผ่านพระเยซูคริสต์ทำให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตลำพังอีกต่อไป พระองค์ทรงประทานให้เรามีคริสตจักร มีครอบครัวฝ่ายวิญญาณ มีคนเดินไปกับเราเสมอ ดังนั้นยิ่งเมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยว อย่าถอยห่างจากคริสตจักร แต่ให้เรายิ่งต้องพาตัวเองเข้ามาใกล้พระเจ้าและพี่น้องมากขึ้นนะครับ ความโดดเดี่ยวหากปล่อยไว้นาน มันสามารถพาเราไปสู่ความเศร้า สู่ความท้อแท้ และอาจจะพาไปถึงความคิดที่อยากจะตายได้ พระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่สิบเก้า เอลียาคนของพระเจ้าที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่ง ก็เคยเผชิญช่วงเวลาแบบนั้นเหมือนกัน พี่น้องครับ หลังจากที่เอลียาละคนของเขาไว้ที่เบเอเชบาแล้ว พระธรรมกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสี่ได้บอกว่า แต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียว และทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่า พอกันที ข้าแต่พระยาเวห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษ พี่น้องครับ เอลียาหนี เพราะกลัว เพราะเขาเหนื่อย เพราะท้อ และเขารู้สึกว่าไม่เหลือใคร นี่คือความรู้สึกของคนที่หมดแรงทั้งกายและใจ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนในยุคนี้ก็รู้สึกนะครับ ความโดดเดี่ยวเข้ามากัดกินใจ จนมองไม่เห็นทางออก พี่น้องครับ แต่ในพระเจ้านั้น เวลาที่มืดมนที่สุด พระเจ้าผู้ทรงเมตตามีทางออกให้เสมอครับ พระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อห้า และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้น นี่แน่ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่าน และพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ พี่น้องครับ การอัศจรรย์เกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดาร มีขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีน้ำให้ดื่ม เอลียาก็รับประทานและดื่ม แล้วเขาก็นอนลงอีก และทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาอีก และพูดเหมือนเดิมว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ เพราะการเดินทางจะเกินกำลังของท่าน เอลียาก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และท่านก็เดินด้วยกำลังของอาหารนั้น สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน จนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้ารู้ว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ เราจะเหนื่อยและท้อแท้มากจนไม่อยากไปต่อ พระเจ้าไม่เคยตำหนิเรา แต่พระองค์ปลอบโยนและทรงดูแลเราอย่างอัศจรรย์ พี่น้องครับ เมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยวจนแทบจะไม่อยากอยู่ต่อแล้ว ขอให้เราเข้ามาใกล้พระเจ้ามากกว่าเดิม พระองค์ใช้กำลังเราผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าจะทรงดูแลเราผ่านพระเจ้าของพระองค์ พี่น้องครับ พระเจ้าจะนำให้พี่น้องในคริสตจักร เป็นคนคอยพยุงประคับประคองในวันที่เราหมดแรง อย่าปิดตัวเอง อย่าอยู่ลำพัง อย่าถอยห่างออกจากคริสตจักร แต่ให้เรากลับมาหาพระเจ้า กลับมาอธิษฐาน กลับมาเปิดพระวจนะ และจำไว้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเสมอ พระองค์ไม่เคยทิ้งเราให้อยู่ในความโดดเดี่ยวตามลำพังนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้อยู่กับเรา พระองค์เป็นองค์อิมมานูเอล พระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์จะเราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ พระวิญญาณพระองค์นำให้เราสัมผัสถึงความรักและความอบอุ่นที่อยู่ในพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าข้าในเวลาที่เรากำลังโดดเดี่ยวและหัวใจของเราท้อแท้ ขอพระองค์ทรงสำแดงการอัศจรรย์ของพระองค์ทำให้หัวใจของเราจะไม่ละทิ้งพระองค์ไม่ละทิ้งถ้อยคำของพระองค์และเราจะไม่เดินออกจากคริสตจักรหรือห่างจากพี่น้อง ขอทรงโปรดให้ความรักของพระองค์ผูกพันเราไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน และขอที่จะเป็นคนหนึ่งที่มีสายตาเหมือนพระองค์ในการที่เราจะใช้ชีวิตของเราใช้คำพูดของเราในการให้กำลังใจผู้คนที่จะคอยประคับประคองเขาพยุงเขาที่จะเดินต่อไปด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ